ข้อ สอง นะคะ คือการทำงานของ I/O แบบ Memory Map I/O ในการสื่อสารระหว่าง ซี พี ยู กับอุปกรณ์รับส่งข้อมูลหรือ I/O device จะมีอยู่ สอง แนวทางคือ Port Map ซึ่งจะอธิบายไปในข้อแรก แล้วก็ Memory Map ค่ะ โดย Memory Map จะเป็นเทคนิคที่ทำให้อุปกรณ์ I/O ถูกกำหนดให้มีตำแหน่ง address space เดียวกันกับหน่วยความจำปกติของระบบ เช่น ROM หรือ RAM จะทำให้ ซี พี ยู สามารถควบคุมหรือรับข้อมูลจากอุปกรณ์ I/O ได้ ผ่านคำสั่งจัดการหน่วยความจำ โดยไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งเฉพาะสำหรับ I/O เช่น in หรือ out โดย Memory Map นะคะ จะทำให้ ซี พี ยู สามารถใช้คำสั่งอ่านหรือเขียนข้อมูล เช่น move L D A S T A S T X ได้โดยตรงกับอุปกรณ์ I/O เพราะอุปกรณ์เหล่านั้นน่ะจะปลอมตัวเป็นหน่วยความจำในสายตา ซี พี ยู เมื่อ ซี พี ยู ทำการอ่านหรือเขียนที่ address เหล่านี้ ระบบก็จะส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์ I/O แทนที่จะเป็น RAM หรือ ROM จริง ๆ หลักการทำงาน คือ ซี พี ยู จะวาง address ของอุปกรณ์ I/O บน address bus ตัวอย่างเช่น เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H หากเราต้องการ write ข้อมูลนะคะ ซี พี ยู ก็จะวางข้อมูลไว้ที่ data bus แล้วมันก็จะส่งสัญญาณ memory request เท่ากับ low และ write เท่ากับ low เพื่อแจ้งว่าต้องการเขียนข้อมูล อุปกรณ์ I/O ที่ address ตรงกับ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H ก็จะตรวจสอบสัญญาณแล้วรับข้อมูลจาก data bus ถ้าเราต้องการ read ข้อมูล ซี พี ยู ก็จะวาง address ของ I/O บนอุปกรณ์ address bus แล้วมันก็จะส่งสัญญาณ memory request เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ memory request เท่ากับ low และ read เท่ากับ low อุปกรณ์ I/O ก็จะตรวจจับ address และตอบสนองโดยส่งข้อมูลออกมาทาง data bus ให้ ซี พี ยู มันอ่านเข้าไป โดยที่ไม่มีการใช้สัญญาณ I/O request เหมือนใน port map เพราะว่าใน memory map อุปกรณ์ I/O จะถือว่าเป็นส่วน ถือว่าเป็น memory ส่วนหนึ่ง ข้อดีของระบบ Memory Map ก็คือไม่ต้องใช้คำสั่งเฉพาะในการเข้าถึง I/O แล้วก็สามารถใช้คำสั่งอ่านหรือเขียนข้อมูลทั่วไปทำให้โปรแกรมง่ายและประหยัด instruction set และมีพื้นที่ address มากกว่าทำให้สามารถรองรับอุปกรณ์ I/O ได้จำนวนมาก ข้อเสียนะคะคือพื้นที่ address ที่ใช้งานร่วมกับ memory อาจจะทำให้ RAM หรือ ROM เหลือน้อยลง ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ I/O ถ้าสมมุติเราต้องการควบคุม แอล อี ดี ที่เชื่อมกับอุปกรณ์ Output ซึ่งถูก map ไว้ที่ address เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H โดยเขียนค่าลงไปที่ address นี้เพื่อเปิดหรือปิด แอล อี ดี เราจะให้การเปิด แอล อี ดี คือการเขียนค่า ศูนย์หนึ่ง ลงไปที่ address เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H และการปิด แอล อี ดี จะเขียนค่า ศูนย์ ศูนย์ H ลงไปที่ address เดิมนะคะ ตัวอย่างโค้ด assembly ก็คือ M V I A ศูนย์หนึ่ง คือเป็นการใส่ค่า ศูนย์หนึ่ง H ลงใน register A เพื่อใช้ในการเปิด L E D S T A เก้าศูนย์ศูนย์ H คือเขียนค่าใน A ไปยัง address เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H L E D ตรงนี้ก็จะเปิด ต่อไป M V I A ศูนย์ศูนย์ H คือเป็นการใส่ค่า ศูนย์ศูนย์ H ลงใน register A ต่อไป S T A เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H คือการเขียนค่าใน A ไปยัง address เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H L E D ตรงนี้ก็จะปิดค่ะ สรุปรวมๆให้เข้าใจง่ายนะคะก็คือ เมื่อ C P U เจอคำสั่ง S T A เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H มันจะเอาค่าที่อยู่ใน register A ซึ่งอาจจะเป็นค่า ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์ H มาวางไว้บน data bus จากนั้นมันก็จะระบุ address เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H ลงไปบน address bus เพื่อจะบอกว่าจะส่งข้อมูลไปยังตำแหน่งนี้ แล้วก็ส่งสัญญาณควบคุม memory request กับ write ให้เป็นสถานะ low เพื่อสื่อสารว่ากำลังจะเขียนข้อมูลลงในหน่วยความจำหรือในที่นี้คืออุปกรณ์ I O ที่ถูก map ไว้ ถ้าอุปกรณ์ L E D ถูก map ไว้ที่ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ H มันก็จะรับรู้ว่า C P U กำลังสื่อสารกับมัน แล้วก็จะรับค่าจาก Data Bus ไปใช้งานได้ทันที เช่น ถ้าเป็น ศูนย์หนึ่ง H นะคะ ไฟ L E D ก็จะเปิด ถ้าเป็น ศูนย์ศูนย์ H L E D ก็จะปิด ตามตัวอย่าง ต่อไปสรุปนะคะ Memory Map I O เป็นเทคนิคที่ทำให้อุปกรณ์ภายนอกสามารถรับหรือส่งข้อมูลกับ C P U ได้ โดยทำตัวเสมือนเป็นหน่วยความจำตำแหน่งหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้สัญญาณควบคุมเฉพาะ เช่น I O request และสามารถใช้คำสั่งจัดการข้อมูลหน่วยความจำแบบเดียวกันได้ ข้อดี คือสะดวกในการเขียนโปรแกรมและรองรับอุปกรณ์ได้มาก แต่ต้องจัดการ address ให้ดีเพื่อไม่ให้ชนกับ memory จริง ก็คือจะต้องมี memory ของ RAM ROM แล้วก็เป็นของ I O โดยเฉพาะค่ะ